หลังที่สระแชมพูย้อมปิดหงอกโมคิรุเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณลี่จะมาใส่เซรั่มใส่ผมให้ดูนะคะว่าใช้คู่กันนะสรรพคุณมันจักรวาลดาวล้านดวงมากเลยค่ะ ใช้คู่กันคือดีมากนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณลี่จะหนีบผมนะคะ แล้วก็จะใส่เซรั่มก่อนนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ผมแห้งเสียแตกปลายค่ะนะคะ ผมที่หยาบกร้านนะคะ ผมที่แห้งแตกปลายหลายแฉก คนที่ย้อมบ่อย คนที่ยืดบ่อย ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะ หลังจากที่คุณสระผมเสร็จใช่ไหมคะ ตอน เช็ดผมหมาดๆนะคะ แล้วก็บีบอันนี้หยดหนึ่ง ทาเฉพาะปลายนะคะ ตั้งแต่หูลงมาเนาะ ผมตั้งแต่หูลงมานะคะ ที่โคนไม่ต้องใส่เนาะนะคะ เป่าให้แห้งนะคะ แล้วถ้าคุณจะหนีบผมนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้จะหนีบผมนะคะ คุณลี่หนีบผมทุกวันเลย เพราะว่าต้องทำไลฟ์สดกับวิดีโอนะคะ ฉะนั้นน่ะ คุณลี่ต้องการความเป๊ะนะ ก็ก่อนจะหนีบผมอะค่ะ คุณ Cholly ก็จะเปิดที่ ประมาณเกียร์3นะคะ เกียร์3เนาะ โอเค ใส่เซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีเปิดนะคะ หมุนมาที่เปิดก่อน มี stop กับ open นะคะ เปิดที่ open ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่นิดเดียว นี่ค่ะ มันเป็นน้ำมันที่แบบบางเบาอะ ใสแล้วก็ไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ทำให้ผมมาเรียงเส้นสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณจะหนีบให้ดูนะ เวลาหนีบผมนะคะ จะต้องแบ่งผมครึ่งหนึ่งก่อน คนที่เป็นคนแบบแต่งตัวเนาะ ถ้าหนีบผมนะคะ ถ้าคุณซื้อมานะคะ คุณจะต้องแบ่งผมครึ่งหนึ่งก่อน นะคะ แล้วก็เอาผมเนี่ยค่ะ มือแบ่งตรงกลางนะคะ ทาที่ปลายผมอย่างเดียวนะคะ ตรงอื่นไม่ต้องทาเนาะ ตัวนี้มันข้อดีคือมันเติมได้บ่อยก็ไม่เหนียวอะ ผมก็ยิ่งแบบนุ่ม เติมได้บ่อยนะคะ มือก็ไม่เหนียวด้วย หอมด้วยนะคะ คุณนี่ก็จะใช้หวี2ตัวนี้ จะใช้หวี2ตัวนี้นะคะ เนี่ยจะให้ดูว่าเซรั่มตัวเนี้ย นะคะ มันทำให้ผมแบบเรียงสวยอะ ผมเรียงสวยแล้วก็ผมแววด้วยหลังหนีบอะ ดูไม่แห้งแตกปลายอะค่ะ คนที่หนีบผมเองต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องซื้อหวีแบบนี้นะคะ เพื่อให้มือไม่ร้อนเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะว่า เอาให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวต้องเอาหวี เนี่ย ฝั่งนี้คือใช้น้ำมัน เวลาหนีบมันจะสวย เห็นป่ะ เนี่ยค่ะ แล้วฝั่งนี้ไม่ได้ใช้น้ำมัน ความแววแตกต่างกัน นะคะ เนี่ย มันดีจริงๆตัวนี้นะคะ มันทำให้ผมเรียงสวย ยิ่งหนีบผมยิ่งแววนะคะ เนี่ยผมมันดีอะ คลี่จะใช้ก่อนที่จะหนีบผมทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าต้องการไม่ให้ผมแห้งเสียนะคะ เพราะว่าหนีบผมทุกวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะมันจะหนีบง่ายแล้วมันจะลื่นนะคะ แล้วก็ที่ทำผมอะ ตรงเป็นซอตรงเป็นเนี้ยจะไม่มีน้ำมันตกค้างนะคะ ใครอยากได้เครื่องหนีบผมนะคะ ยี่ห้อ Babyliss นะคะ ฝากซื้อได้นะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on,
คะ ยี่ห้อนี้ จะดีมากเลย ผมจะนิ่มแล้วก็ลื่นนะคะ
but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today
เนี่ย ยี่ห้อนี้ ทำให้ผมนิ่มนะคะ ไม่บาดผมแล้วก็ไม่กินผมด้วย
is evidence of that.
อันนี้คุณที่ใช้มา 20 ปีแล้วนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ มีคนมาขอซื้อต่อด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้ว จะมีรุ่นใหม่มาแทนนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็ทำแบ่งอีกครึ่งหนึ่ง นะคะ เนี่ยหนีบผมเองง่ายนะคะ ไม่ต้องไปร้านเสริมสวย แต่ต้องมีตัวช่วยนะคะ น้ำมันใส่ผม ตัวนี้ไม่ต้องกดเยอะนะคะ กดแบบน้อยๆก็ได้ ถ้ามันแห้งก็เติมได้ตลอด มันทำให้ผมแบบนิ่มอะแววด้วย ไม่พันกัน ต่อไปช่อที่2ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเรียงสวยเห็นไหม น้ำมันยี่ห้อเนี้ยดีนะคะ ต้องมีนะคะ หนีบง่ายผมมันจะลื่นนะคะ ต่อไป ข้างบนค่ะ ข้างบนไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าโมคิรุเมื่อคืนคุณลี่ทำนะคะ สีดำเนี่ย หงอกมันจะปิดหงอกยันรากเลยนะคะ ผมอ่อนแค่ไหนอ่ะมันก็ปิดหงอกนะคะ ตัวนี้ดีจริงๆนะคะ สองตัวนี้คือต้องมีคู่กันนะมันดีมากนะคะ โอเคต่อ ให้ดูว่าโมคิรุว่าปิดหงอกนะคะ ไม่ติดหนังศีรษะด้วย น้ำมันไม่ต้องเติมเพิ่มนะคะ บริเวณหัว เพราะว่าจะทำให้หนังศีรษะมันเนาะ ให้เติมเฉพาะปลายผมนะคะ เนี่ย เครื่องหนีบผมถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะคะ ราคาสูงนิดนึงเนาะ แล้วก็รับประกัน1ปีนะคะ คุณลี่ใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ Babyliss เพราะว่ายี่ห้ออื่นอะซื้อมาหมดแล้วนะคะ 2,000 กว่าบาทนี่คือไม่ work เลย แต่ยี่ห้อนี้ดีมาก หนีบแล้วผมมันจะแววอะเนี่ยค่ะ มันจะแววเรียงเส้นสวยบอกไม่ถูก เนี่ย แล้วก็โกยข้างหลังมาไว้ข้างหน้าค่ะ หนีบผมมาทำง่ายมากเลย ก็เรียกชอบผมตรงไง ฉันไม่ค่อยม้วนผมเท่าไหร่กลัวผมเสีย เพราะตัวเองหน้าบานไงก็ต้องทำผมเนี่ย ต้องหนีบผมตลอด เนี่ยผมจะแววเห็นไหมคะ วันนี้คือหนีบชัดมากนะคะ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดวันอื่นแล้วกันเนาะ แล้วก็โกยฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ คนที่หนีบผมเองทำตามเชอรี่นะคะ แล้วก็โกยผมมาไว้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็หนีบ เนี่ยมันทำง่ายไม่ต้องไปร้านเสริมสวย แล้วก็โกยฝั่งนู้นค่ะ คนที่หนีบผมเองก็ต้องทำเหมือนคุณเชอรี่เนาะ เวลาหนีบผมอะค่ะ ยุ่งยากไหม ไม่เห็นยุ่งยากเลย ทำง่าย อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดทำเอง ไปร้านเสริมสวยต้องไปรอนะคะ แล้วก็เขาบางทีก็ดึงแรงนะคะ เจ็บหนังศีรษะ อันนี้หนีบทีเดียวอยู่เลยนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ชื่อว่า Babyliss นะคะ เป็นไทเทเนียมนะคะ แผ่นจะเคลือบไม่บาดผมไม่กินผมนะคะ และผมจะเรียบแววสวยมากนะคะ ใครอยากได้ก็แอดไลน์มานะคะ เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเพิ่ม หอมมากนะคะ มันใสมากเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะน้ำมัน มันจะไปรวมอยู่ที่ผม นะคะ แล้วทั้งวันละผมก็จะนิ่มๆนะคะ ยิ่งโดนแอร์ผมยิ่งแวว เราก็มาตรวจดูว่าตรงไหนอะมันป่องใช่ไหม เนี่ยเหมือนตรงท้ายทอยป่องใช่ไหมคะ เราก็จะโกยมาอีก ตรงไหนป่อง โกยมาหนีบ จนหนีบผมทุกวันเลยคุณเชื่อไหม แล้วผมก็ไม่เคยแตกนะคะ ร้านเสริมสวยชมว่า สุดยอดของการดูแลผม เป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ ที่ยืดแล้วผมไม่แตกปลาย คุณลี่ยืดปีหนึ่ง2ครั้งนะคะ แล้วก็อันเนี้ยใช้ทุกวันเลย เพราะต้องอัดวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ไปทำงาน ใช้ตลอด จริงเติมได้แล้วแต่ที่คุณชอบเนาะนะคะ เติมได้ตลอด มันเพราะมันแห้งมันซึมเข้าผม เหมือนผมพอไม่ได้ทาพวกอาหารเสริม พวกเซรั่มบำรุงอะ พอทาไปมันจะแห้งเร็ว เพราะคุณไม่เคยบำรุง คุณนึกออกไหม เนี่ยเวลาหนีบก็จะหนีบง่ายนะคะ ผมเรียงเป็นเส้นสวย คุณลี่จะหนีบแบบไม่เป๊ะมากนะคะ จะหนีบแบบ พอผมเรียงตัวสวยนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟละ โอเค พอเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็หวีอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้เขาแบบคลายตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปลายกันอีกรอบนึง หลังจากหนีบเสร็จนะคะ จะต้องลงอีกรอบนึงนะคะ ปลาย ยี่ห้อนี้มันไม่เหนียว ใส่เพิ่มได้ตลอด ใส่ที่ปลายผม เดี๋ยวจะหันหลังให้ดูเนาะ ว่า ใส่น้ำมันยี่ห้อนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยผมเรียงสวย แล้วก็ดูทำให้มีน้ำหนักด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยน้ำหนักสวยเลย ผมแบบเบาสบาย เนี่ยค่ะ ผมแบบสุขภาพดี ตัวนี้นะคะ ลองแล้วคุณจะรักค่ะนะคะทำให้ผมไม่แห้งเสียแตกปลายนะคะทำให้ผมมีน้ำหนักนะคะแล้วก็ผมแบบเปล่งประกายเงางามเห็นไหมคะ คือมันดีอ่ะตัวนี้ต้องมีนะคะดีจริงๆแต่ ดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มานะคะตัวนี้ของรีบอกต่อนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องผมแห้งแตกปลายนะคะโกรกสีบ่อยนะคะ ยืดบ่อยนะคะตัวนี้ต้องมีค่ะนะคะตัวนี้ไม่เหนียวนะคะแล้วก็ไม่ติดเลอะมือด้วยนะคะแม้มือจะแห้งไปเลย กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะนะคะเนี่ยมันดีอ่ะดูสิ เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวนะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาคุณค่ะ